ก็ตอนนี้นะคะ แม่นะคะก็ เราอายกันค่ะ แม่ก็เลยหามาให้ลูกเขยนะคะ เอาเฟรนช์ฟรายกับบาร์บีคิวนะ คะ
Your mother care for me a lot.
เออ แม่กลัวลูกเขยผอมนะคะนุ่นกำลังไปเอาไก่มาอีกนะคะ แม่ป้าเพชรซี่ค่ะ หามาให้ลูกเขยก่อนเลยนะคะ โอ้ยหวัดดีค่ะแม่ยาย ป้าก็นั่งอยู่เขาก็มาแล้วจ้ะนะคุณมาก็ไม่ได้ อ่าฮะ นี่ค่ะ ดูเอาไก่มา เขาทำแบบบุฟเฟ่หากินเอง ว่าหากินเองว่าสัน อ่ะเส้นแสบกับคุณคริส
Now I have so much food.
ลุงคิดบอกเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
I have to eat everything alone or
<laughs>
what happened?
เออ อันนี้หมามีแกหิวข้าวแล้วแกจะเป็นลมค่ะ โอเค เดี๋ยว eat เป็น friend อยู่ เดี๋ยวไปตักขนมจีนกัน
Okay.
เอาใส่ถ้วยแหละ เออ แต่บ่ต้องเยอะเด้อ เอาลุงคิดชอบกินหมี่กะทิค่ะ นี่ค่ะบ่ต้องเอาเยอะ โอ้ย เดี๋ยวเอาเงินไปให้เจ้าภาพก่อนนะคะ
เดี๋ยวคนออกมา
นี่เดี๋ยวออกมาอะไรเนี่ยไอ้หญิงอะว่าแมนบ่ ไอ้หญิงว่าแมนบ่นี่ เสื้อเขียวอะ อ๋อ อุ้ยหญิง สวัสดีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จิซอยบุญแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ
ขอบคุณหลายๆด้วย
จ้าจ้า โอเค
เด้อพี่บาร์บีคิวหนูเฮ็ดเองเนี่ยน่ะ
บ่นี่แม่ใส่เอาผักให้เพิ่นแหน่อันผัก
เห็นเพิ่นยัง
ผัก
ไปเห็นมัน
บ่อันหยิบ
เดี๋ยวไปจ้า
บ่โอเค ไปให้ลุงคิดก่อน
อันเพิ่นถามหนูว่าอันเพิ่นคนเพิ่นติดตามเพิ่นว่าแม่นอันรู้จักกันบ่ว่าซั่น
อ๋อแม่ ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีFC ติดตามค่ะ ก็มางานด้วยค่ะ ให้ลุงคิดอ่ะ มีกะทิที่ you like อ่ะ เดี๋ยวมาม่า take ผัด for you โอเค thank you thank you อ๋อ มานั่งด้วยกันพี่ มานั่งด้วยกัน
เจอนั่ง
โอเค เดี๋ยวมานั่งด้วยกัน โอเค อุ้ยสวัสดีค่ะ มาไม่ค่อยได้เจอกัน อ่ะมานั่งกันอยู่นี่พวกเรา เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวป้าไปซี่ขอจัดที่จัดทางก่อนนะคะ ลุงคิดถามว่ากินได้หรือยังบอกกินได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบุฟเฟ่ค่ะ ตักอยากกินตักเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบุฟเฟ่เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ตักกันเองนะคะ เป็นบุฟเฟ่ค่ะ ดีค่ะแบบเนี้ย กินเยอะก็ตักเยอะกินน้อยก็ตักน้อย <laughs>
So much food. Thank you, Mama.
แม่ยายก็กลัวแต่ลูกเขยจะไม่ได้กินนะ เสิร์ฟใหญ่เลย กลัวผอม
Hi. Chris.
Chris.
Yeah, nice to meet you.
Yeah, nice to meet you too. Where are you from?
Switzerland.
Oh, Switzerland.
Yeah. Yourself? England. England. Yeah. There's a lot of food here, so
There is.
Let's get started. Chanang, please. Not for me, thank you.
ยกโต๊ะกันนะคะ เพราะว่าแดดมันส่องค่ะตรงนี้ โอเค นี่ค่ะป้าเพชรก็ตักมาแล้วนะคะ เป็นขนมจีนนะคะ ตีนไก่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลาบค่ะ อีแดดมันส่องค่ะ ก็เพื่อนเขาเยอะนะคะ ต่างชาตินะคะ แล้วก็คุยกันก่อนนะคะ อร่อยไหมลุงคิด
Really good food. I like the
ลุงคิดบอกอร่อยนะคะ ยูชอบอะไร
I saw the skewers and the
อ๋อ
noodles here.
อันนี้หญิงเมกนะ
Yeah.
บาร์บีคิวหญิงทำเองเลย
Mm-hmm.
อาหารก็มีหลายอย่างมากนะคะ ปลานึ่งก็มีค่ะ ปลานึ่งอยู่โซนนู้นนะคะ เป็นปลานิลนึ่ง มีเห็ดนึ่งด้วยนะคะ ถ้าใครชอบแบบว่า สไตล์นึ่งนะคะ อาหารเนี่ยค่ะ ที่เราตักมานะคะ ก็ ทั้งพี่เขาด้วยนะคะ มีแกงวุ้นเส้น มีลาบหมู มี เนี่ยค่ะ หลายอย่าง เครื่องดื่มก็มีเยอะค่ะ คือเปิดเอาเลยค่ะ ใครจะกินอะไรนะคะนู่น เขาเอามาเสิร์ฟเรื่อยๆเลยนะคะ เป็นลังเป็นลังมาเลย ข้าวใหม่นาใครอ่ะ อ๋อ โอ้ข้าวเหนียวใหม่เลยใช่ไหม บอกข้าวเหนียวนะคะ ที่เขาห่อใส่ถุงมานะคะ เป็นข้าวเหนียวใหม่ปีนี้เลยนะคะ
White, more white.
ไว้
I'm whiter than you.
อือฮึ เมื่อกี้บอกเสื้อลุงขาวกับเสื้อป้าค่ะ อร่อย Power bank in the car นะ
You sure?
Yes. In the my Yeah.
You leave it there.
Power bank อะ
In what?
In the back near my jean อะ
Maybe that's the car.
Yeah. แซ่บ
Sap sap.
คิดว่า
Sap sap. Your skewers are very sap sap.
อ๋อ ซื้ออย่าง ไม่ซื้อของเน็ตแบบฟินโอเคโอเคส่วนนี้ละค่ะเนาะโอเค อร่อยนะคะ ขนมจีนเขาอ่ะ ไม่รู้ใครทำอร่อยดี อาหารเขาเยอะมากเลยค่ะ
This fish or what? What's that? Fish?
โนหมู
Moo.
หมู อันนี้เขาไม่ใส่ปลา มันเป็น หมี่กะทิ ส่วนใหญ่ก็ใช้หมูหรือไม่เนื้อไก่ ลาบหมู
Mm.
พี่ถึงเนาะ นี่ดีมาก
Fish.
ปลานึ่ง เขาห่อใบตองนึ่ง มีแจ่วด้วย ที่บอกอาหารเยอะจังเลย นี่ค่ะข้าวเหนียวใหม่เลยนะคะของปีนี้เลย New sticky rice เลยนะ
New from this season.
Yeah, from the farm. Yeah.
From this season.
Yeah, from this season เลย
Okay, I have to taste.
ลองดูนี่ปลา อันนี้ลาบหมู ลองจิ้มกับลาบหมู
You think they taste different?
มันก็จะหอมข้าวใหม่ปลามันอ่ะ
แก้วเขาก็เฮ็ดแซ่บ
ทำกับข้าวอร่อยนะ ลาบหมู
Mm-hmm.
อาหารเยอะมาก
ทำอยากแซ่บ
You want more coke, more ice?
Spicy.
เหรอ ลาบหมูเผ็ด นะ
Oh, love more bra.
กินไก่ทอดอ่ะ ไก่ทอดโอเค
เอามองผู้ใดนี่
อาหารอร่อยเกือบทุกอย่าง แล้วทำเยอะมากหม้อเบ้อเร่อเลย ได้ค่ะเอาเลยค่ะ มีส้มตำมาเสิร์ฟด้วยนะคะ
ไปลงเก้าอี้ซะค่ะ ตัวไม่ง่ายใด
อือฮึ เออเอามานั่งกินเนี่ย ปลาอยู่ อุ้ยนี่ค่ะตำทะเลค่ะ ว้าวตำทะเล my dear คุณคิดกินไม่ได้แน่นอนค่ะ ดูทั้งปูนะคะ ทั้งปูทั้งหอยทั้ง ดูค่ะ
Nice.
ทั้งกุ้ง
I think you're in paradise now.
ใช่พาราไดซ์มาก
Yeah.
บัวไม่อยากพูด
โอ้ยจำบ่ได้เป็นสาวเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปูดิ อร่อย
แซ่บเนาะ
อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วแบบ
จิ้มบ่ จอยเลยเดียว
ร้อน ไข่เต่ามันน่าอร่อยมาก ดาวใช่ไหม ดาวตำอร่อยมาก
อยู่เดินเลยได้ไหมจะปีใหม่
ยอด สุดยอดสุดยอด
จะปีใหม่เมื่อฝนตกหนาว
อย่างนี้ดีกว่า